ก็เอาอาบูกาเซียนะครับอาบูกาเซียตัวนี้เป็น Max Pro นะครับ SP10 รอบ 5.2 ต่อ 1 เปิด ในกล่องก็จะมีใบรับประกัน มีใบการันตี ใบรับประกันนะครับ บริษัท Tackle Master มาให้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็มีไดแกรมมา ตัวนี้เป็นรอก แขนเกลียวนะครับแขนเกลียวเปลี่ยนเป็นซ้ายเป็นขวาได้นะครับในแขนเดียวกันนี่แหละ ตัวรอกขนาดประมาณ เบอร์ 2,000 ครับ เบอร์ 2,000 นะครับ ตัวนี้ spool ก็ ออกไม่ตื้นไม่ลึกเท่าไหร่ก็สามารถใช้ได้ทั้งงานหน้าดินและ งานเหยื่อปลอมนะครับนี่อาบู Max Pro นะครับของใหม่นะครับของใหม่แกะกล่อง นี่หมุน ลื่นดีครับเข้าบ่อเข้า ตกหมายไม่ต้องอายใคร ไม่ต้องกลัวโดนขลิงครับ รอกใหม่ วันนี้แสงมันเยอะไปหน่อยเนาะ หวานเสียง จิ๊บจิ๊บเลย ข้างในดู ข้างในกันหน่อย ข้างในเป็น spool ออกค่อนข้างหนานะครับ อีกเสียง เป็นแผ่นเหล็ก ลวดสปริงดีดนะครับนี่ เบอร์ 2,000 ตกหน้าดินได้เหยียบปลอมได้ครับ เบรกละเอียดดีมากหนึบด้วยครับดูจังหวะนะครับนี่ จังหวะหนักมากๆครับเบรกเขา เส้นลวดใหญ่ ลาย roller ทำงานหมดทุกอย่างปกตินะครับ Max Pro นะครับตัวนี้เป็น Max Pro spool ที่ให้มามี spool เดียวนะครับ spool สำรองไม่มีไม่เหมือนตัว Cardinal 3 จะมี2 spool ครับก็ อันใดสนใจ เช่นเคยครับ แขนออก อาบูมานะครับแขน เอาเช่นเคยเหมือนเดิม สนใจก็ inbox เข้ามาครับผมเพื่อป้องกันมิจฉาชีพทักไปเนาะ inbox เข้ามาครับ ครับสวัสดี